สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนวทางและมาตรการการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของครัวเรือนและประชาชนในการสนับสนุนค่าใช้จ่ายเพื่อลดภาระให้แก่ผู้ปกครอง
โดยสิ่งที่ผู้ปกครองจะได้รับมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง รับเงินเยียวยาจำนวน สองพัน บาท สอง รับเงินค่าอาหารกลางวัน ประจำเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม สาม รับนมโรงเรียน ผู้ปกครองขับรถเข้าทางประตูสอง เพื่อรับการคัดกรองตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า วัดอุณหภูมิและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะ
ผู้ปกครองเตรียมเอกสารและปากกาสำหรับลงชื่อเพื่อรับเงินเยียวยา เงินค่าอาหารกลางวัน และนมโรงเรียน ที่บริเวณเรือนสุกัญญา
ผู้ปกครองรบกวนตรวจสอบเงินให้เรียบร้อย และเดินทางไปรับนมบริเวณประตูทางออกที่หนึ่งค่ะ
ขอความร่วมมือผู้ปกครองมาให้ตรงตามวันและเวลาที่กำหนด
และปฏิบัติตามมาตรการศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดนนทบุรีอย่างเคร่งครัดค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ